The Reporters in America วันนี้เราอยู่กันที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจียนะคะ และเป็นวันสำคัญค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐหรือ Midterm Election ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่การเลือกตั้งประธานาธิบดีค่ะ แต่นี่เป็นการเลือกตั้งสสและสวที่จะมีขึ้นทุก สอง ปีนะคะ การเลือกตั้งสสนั้นมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งนะคะ สว หนึ่งในสาม คือ สามสิบห้า ที่นั่งจาก หนึ่งร้อย ที่นั่งค่ะ ดังนั้นวันนี้ถือเป็นวันที่ทาง คนอเมริกันก็จะให้ความสำคัญในการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะการเลือกสสและสวก็ไปทำหน้าที่ในสภานะคะ และเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางนะคะเสถียรภาพของรัฐบาล ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ เนื่องจากว่าในทุกๆการเลือกตั้งกลางปีเป็นการเลือกตั้งสสนะคะ ยิ่งในขณะนี้นะคะ ในสภานั้นมีเสียงปริ่มน้ำทั้งในสสที่พรรคเดโมแครตมีที่นั่งมากกว่าพรรครีพับลิกันเพียงเก้าที่นั่งเท่านั้น ส่วนสวนั้นก็ ห้าสิบห้าสิบ คือเสียงปริ่มน้ำ ดังนั้นถ้าหากการเลือกตั้งครั้งนี้พรรครีพับลิกัน มีชนะนะคะ ก็จะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลโจไบเดนนับจากนี้นะคะ ก็คงจะทำงานได้ยากลำบากขึ้น เรามาที่เมืองแอตแลนตาซึ่งก็เป็น เมืองที่การมีการแข่งขันการเลือกตั้งกันสูงนะคะ โดยเฉพาะที่รัฐจอร์เจียนะคะ การเลือกตั้งสวค่ะ ระหว่างพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันนะคะ ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่จับตานะเพราะมันเป็น swing state นะคะ ดังนั้นผลการเลือกตั้งที่จะออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเช่นเดียวกัน และตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะที่ ในเมืองแอตแลนตาหีบเลือกตั้งนั้นเปิดกันไปตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกานะคะ แล้วก็จะปิดหีบช่วงสองทุ่ม ห้วงเวลาในการมาใช้สิทธิ์นั้นยาวนะคะ กว่าเมืองไทยที่ แตกต่างกัน แล้วก็ที่นี่คือวันอังคารนะคะ ที่สหรัฐเลือกตั้งกันในวันอังคาร ไม่ได้เลือกตั้งกันในวันอาทิตย์แบบเมืองไทยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกากับการเลือกตั้งที่ไทย ซึ่งเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะในการเลือกตั้งกลางเทอมค่ะ เพื่อก็เรียนรู้นะคะว่าการเลือกตั้งของที่นี่จะแตกต่างกับบ้านเราอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะก็ถือเป็นการเลือกตั้งที่มีการจับตาเพราะว่านโยบายในการหาเสียงนั้นเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเก้า ปีหรือเกือบ ห้าสิบ ปีนะคะที่มีการใช้นโยบายทางสังคมมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นก็คือเรื่องของการ สิทธิการทำแท้งที่ถูกกฎหมายเนื่องจากเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะศาลสูงสหรัฐมีการเพิกถอนสิทธิการทำแท้งที่ถูกกฎหมายไปนะคะหรือคดีโรวีเวดนะคะที่เป็นข่าวโด่งดังทำให้เรื่องการทำแท้งในสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ถูกกฎหมายอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่พรรคเดโมแครตโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ออกมา ใช้เรื่องนี้ในการหาเสียงว่าถ้าหากเดโมแครตชนะในสสและสวก็จะทำให้มีเสียงมากพอที่จะไปเปลี่ยนแปลงและนำสิทธิการทำแท้งที่ถูกกฎหมายนั้นมาบังคับใช้อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ ก่อนหน้านี้นะผลโพลสำรวจก็มี เป็นประเด็นที่ทางคนอเมริกันเองก็ให้ความสำคัญนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องเงินเฟ้อเรื่องน้ำมันแพงนะคะที่ ถูกนำมาใช้ในการโจมตีในการหาเสียง เนื่องจากว่าทางพรรครีพับลิกันเองก็ใช้จุดอ่อนนะคะของรัฐบาลโจไบเดนที่ทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อนะคะมาใช้ในการหาเสียงเช่นเดียวกันรวมถึงเรื่องสิทธิทำแท้ง ที่ถูกกฎหมายนั้นพรรครีพับลิกันเองก็ไม่ได้เห็นด้วยเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีบทบาทสูงต่อการที่ทำให้ศาลสูงสหรัฐนั้น เพิกถอนสิทธิทำแท้งในครั้งนี้นั่นก็คือประเด็นที่ถูกนำมาใช้ในการหาเสียงกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าในช่วงโค้งสุดท้ายโดยเฉพาะวันสุดท้ายของการเลือกตั้งซึ่ง The Reporter เราได้ไปลงพื้นที่นะคะที่เมืองมาคอนของรัฐจอร์เจีย ไปดูการหาเสียงของผู้สมัครสวจากพรรคเดโมแครตนะคะ ซึ่ง ราฟาเอล วอร์น็อกซึ่งเป็นสวของพรรคเดโมแครตนะคะก็มีการหาเสียงเรื่องนี้แล้วก็ตอกย้ำถึงความสำคัญของการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันนี้นะคะเพราะเป็นการตัดสินประชาธิปไตยที่ยืนอยู่เป็นเส้นด้ายนะคะทั้งในกรณีของความพยายามในการคุกคามประชาธิปไตยจาก อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะที่เกิดขึ้นในช่วงหลังการเลือกตั้งเมื่อสองปีที่แล้วรวมถึงเรื่องของสิทธิทำแท้งที่ถูกกฎหมายก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้เสียงของผู้หญิงนั้นออกมา ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้มากขึ้นทำให้ผลโพลล่าสุดในคืนหมาหอนนะคะก่อนเลือกตั้งเนี่ยประเด็นในการตัดสินใจของคนอเมริกันในการ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ในหลายๆรัฐนะคะรวมถึงในจอร์เจียก็คือหนึ่งคือเรื่องของการทำแท้งถูกกฎหมายสองก็คือเรื่องของนโยบายกัญชานะคะที่อเมริกันก็ ที่อเมริกาเองก็มีนโยบายกัญชาเสรีก่อนหน้านี้แต่อาจจะแตกต่างกันในบางรัฐก็กลายเป็นประเด็นที่คนสนใจรวมถึงเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องของการควบคุมการใช้ปืนค่ะดังนั้นการเลือกตั้งที่สหรัฐนั้นก็จะน่าสนใจทั้งในแง่ของนโยบายที่ที่จะนำมาใช้ในการหาเสียงความต้องการของคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าต้องการที่จะไปเลือกสสและสวเพื่ออะไรนะคะเพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขในเรื่องใดๆบ้างนอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจนะคะที่จะเป็นประเด็นในการตัดสินใจทุกครั้งแล้วครั้งนี้ที่บอกนะคะน่าสนใจในเรื่องของสิทธิทำแท้งเรื่องกัญชาและเรื่องการควบคุมอาวุธปืนค่ะซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐค่ะไปติดตามได้จาก The Reporters in America ค่ะ ตั้งแต่เปิดหีบเวลา เจ็ดนาฬิกาที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่างทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐ ซึ่งถือเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่มีขึ้นในทุกสี่ปีก็จะมีการเลือกตั้งกลางเทอมในช่วงสองปีจะเป็นการเลือกสสจำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า คนซึ่งสสจะมีวาระดำรงตำแหน่งสองปีและเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวจำนวนหนึ่งในสามจากหนึ่งร้อยคนคือสามสิบห้าคนซึ่งสวมีวาระหกปี การเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐครั้งนี้น่าจับตาเพราะคะแนนเสียงปริ่มน้ำในสภาที่พรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนมีคะแนนเสียงสวในสภาสูงแบบปริ่มน้ำเพียง ห้าสิบ เสียง ส่วนสสมีเสียงมากกว่ารีพับลิกันเพียง เก้า ที่นั่ง และจากสถิติที่ผ่านมาพบว่าการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง พรรคที่เป็นประธานาธิบดีจะสูญเสียที่นั่งในสภาไปถึง สิบเจ็ด ครั้งจากทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง และเสียที่นั่งสวไป สิบสาม ครั้งจาก สิบเก้า ครั้ง การเลือกตั้งครั้งนี้ยังเห็นการแข่งขันที่ดุเดือดจากพรรครีพับลิกัน เห็นได้จากผลโพลหลายสำนักในช่วงโค้งสุดท้าย พรรครีพับลิกันมีคะแนนนิยมมากกว่าพรรคเดโมแครต โดยความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ที่เห็นว่ารัฐบาลโจไบเดนเกิดปัญหาเงินเฟ้อ ค่าครองชีพ น้ำมันแพง ซึ่งมาจากการที่สหรัฐและชาติพันธมิตรออกมาคว่ำบาตรรัสเซียที่บุกยูเครน จนราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น แต่การเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเก้า ปี ที่มีการนำปัญหาสังคมมาใช้ในการหาเสียง และถือว่าดุเดือดจากคดีประวัติศาสตร์ ที่ศาลสูงสหรัฐเพิกถอนการทำแท้งถูกกฎหมายที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือที่รู้จักกันในคดีโรวีเวด และมีรายงานว่าการพลิกคำตัดสินก็มาจากผู้พิพากษาสายรีพับลิกัน ทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับคำตัดสินนี้ และเรียกร้องให้ชาวอเมริกันลงคะแนนเลือกสสและสวจากพรรคเดโมแครตเพื่อที่จะสนับสนุนให้มีการใช้สิทธิทำแท้งกลับมาได้ถูกกฎหมายอีกครั้ง และในการหาเสียงของผู้สมัครสวพรรคเดโมแครตที่รัฐจอร์เจีย ก็กลายเป็นประเด็นที่ตอบโต้กันอย่างรุนแรงระหว่างผู้สมัครจากพรรคเดโมแครต ราฟาเอล วอร์น็อก และผู้สมัครจากพรรครีพับลิกัน เฮอร์เชล วอลเกอร์ส ซึ่งเรียกว่าเป็นสายตรงจากโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดี และพรรครีพับลิกันที่สนับสนุนการยกเลิกการทำแท้ง
I support women having the right to choose what they want to do with their bodies. So um, I'm a mother of eight. Um, I'm incredibly pro-choice. Uh, I, most people might think that because I have so many kids that maybe I'm I'm not. But pro-choice is about people having the, the, the right to choose what they want to do, and it should not be something that um, that women are required to do. We should not be required to um, to carry a child that we are we, we don't want.
Important that we look to our leaders that will protect, protect the rights not only of women, but all birthing people in this country, and protect the reproductive justice rights of this country. We need that in D C at the federal level, and we need that from our local leaders here in Georgia, and particularly as we have elected leaders in the state house, city council, county clerks, sheriffs, coroners that have gone forward and said that they will not protect the rights of birthing people, not protect the rights of our families. So this moment in time is critical to not only elect leaders at the federal level, but at the local level as well that will protect our human basic rights.
และจากผลโพลช่วงโค้งสุดท้ายก็พบว่าการตัดสินใจในการเลือกตั้งของประชาชนในบางรัฐ ตัดสินใจในเรื่องของประเด็นสิทธิทำแท้งถูกกฎหมาย เรื่องของนโยบายกัญชาและการควบคุมอาวุธปืนเป็นหลัก นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจ และจากการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้ากว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้บรรยากาศในการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์ อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะปิดหีบเลือกตั้งในช่วง สองทุ่ม และจะเริ่มนับคะแนน และอาจจะทราบผลเลือกตั้งหลังเที่ยงคืน สนับสนุนการเดินทางโดยสายการบิน EVAAIR ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงานจากสหรัฐอเมริกา